กำลังจะเข้าไป กราบขอขมาคุณแม่นะคะ
คุณแม่จะถามกติกเองค่ะ คุณแม่ขอถามนะคะ คุณแม่ยังไม่ได้รับพวงมาลัยของน้องกติก คุณแม่ขอถามก่อนว่า วันนี้วันที่4แล้ว หนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ำ เพราะเหตุใด มีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้ ลูกคุณแม่หนูรู้ว่าคุณแม่รักลูกแค่ไหน แล้วลูกก็รักคุณแม่เมื่อพ่อเขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็รักคุณแม่มากแล้วหนูมีปัญหาอะไรถึงไม่บอกคุณแม่ว่าลูกแม่ตกน้ำอ่ะ หนูตอบคุณแม่สิ
พูดใส่ไมค์ได้ไหมคะ
หนูขอโทษจริงๆหนูตั้งสติไม่ได้ หนูเสียใจ หนูเสียใจจริงๆที่ไม่ได้โทรหาแม่เป็นคนแรกหนูยอมรับอันนี้ หนูสติแตกมากๆหนูเสียใจค่ะกับการจากไปของโม
นี่วันที่4แล้วนะคะ อาจารย์ไม่เกี่ยว อาจารย์ไม่เกี่ยวกับคุณแม่เลย เราเนี่ย เห็นกันมาตลอดเพราะหนูเป็นผู้จัดการแตงโมถูกไหมคะ
ขอไมค์ตัวนึง
แต่ ทำไมถึงพูดว่าไม่บอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ไม่ใช่นักดำน้ำ
พูดใส่ไมค์ได้ไหมคะ
เป็นคนสื่อสารไม่เก่งอ่ะคุณแม่
พี่กติกพูดใส่ไมค์หน่อยนะคะ
หนูสื่อสารไม่เก่ง แม่ก็รู้ว่าหนูเป็นสื่อสารไม่ได้จริงๆแล้วณตอนนั้นหนูสติแตกอะแม่ หนูไม่รู้จะคุยกับแม่ยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไง หนูเสียใจหนูยอมรับหนูยอมให้แม่ว่าหนูอะ แต่หนูเสียใจจริงๆ
ตอนนี้เนี่ยนะคะมี ท่านสื่อมวลชนเยอะแยะเลยแล้วก็มีคุณปอ ที่เป็นทนายค่ะ กติกยังไม่ คุณแม่ไม่เห็นกติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย จริงๆกติกเนี่ยต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วยซ้ำไป
แม่คนเราอะ คนเราเป็นมนุษย์นะหนูขออธิบายนะ
ค่ะ
การแสดงออกต่างกันนะแม่ หนูอยู่คนเดียวอะหนูร้องไห้ฟูมฟายได้ แต่หนูอยู่ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยหนูทำไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจ
คุณปอยังทำได้เลย
นั้นคุณปอแม่คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะว่าหนูเป็นคนแบบนี้หนูอธิบายไปแล้ว ถ้าหนูอ่อนโยนกว่านี้ มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่
คุณ
แม่อยากเห็นหนูร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะคุณแม่คิดว่า พูดตรงๆนะ
อืม
ปิดบังอะไรไว้หรือเปล่าปิดบังคุณแม่ไว้หรือเปล่า
แม่ หนูไม่ได้ปิดบังอะไรคุณแม่
เอาน้องโมไปทำอะไร
คุณแม่ คุณแม่คุยกับตำรวจนะคะหนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว วันหนึ่งความจริงกระจ่างอ่ะคุณแม่จะรู้เองวันนี้หนูตอบอะไรให้ไม่ได้หนูพูดได้แต่ว่าหนูไม่มีอะไรปิดบังคุณแม่เลย หนูอยากให้โมตื่นมานะแล้วก็มาอธิบายกับแม่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่โมเขาไม่ตื่นมาแล้วทุกวันหนูนอนคิดถึงโมเอ้ยตื่นมาช่วยหน่อย
งั้นหนูอธิบายสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือ
หนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสักนิดนึง
อ่า
ซื่อๆเลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเองแล้วโมเขาเดินไปฉี่อ่ะโดยที่เขาไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำหนูรู้อีกทีคือเขาตกไปแล้วอันนี้คือสั้นๆแล้วก็ได้ใจความเลยแม่
ค่ะ
ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบสังคมลงโทษหนูขนาดนี้หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือ คิดถึงเขาแบบในแง่ดีอ่ะเฮ้ยไปนั่งเรือดีๆสวยๆแต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหนูไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหนูพูดก็เหมือนหนูแบบเนี่ยมานั่งอธิบายแก้ตัวแต่มันคือเรื่องจริงอ่ะเรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่ มันไม่มีจริงกว่านี้อีกแล้วให้หนูเล่าเป็นพันๆครั้งมันก็คือเรื่องนี้
หนูไม่ได้ดูแลน้องโมในฐานะผู้จัดการใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดการดาราที่ดังเนี่ยเขาดูแลกันยังไง
คุณแม่หนูอ่ะ
คุณนั่งเล่นโทรศัพท์